สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำปลากระบอกต้มส้มกันนะคะ หรือจะเรียกว่าปลากระบอกต้มขมิ้นก็ได้ค่ะ เริ่มแรกเราก็ไปซื้อปลาจากตลาดสดนะคะ แม่ค้าก็จะทำปลาให้เราสำหรับพร้อมที่จะนำมาประกอบอาหารค่ะ เมื่อได้ปลามาเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ ซับน้ำทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อไปเครื่องปรุงนะคะ เราก็จะมีน้ำส้มตาลโตนด น้ำมะนาว น้ำปลา เกลือ ขมิ้นบุบ ตะไคร้บุบ พริกขี้หนูบุบ และใบมะกรูดฉีกค่ะ หัวข่าบุบนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะแนะนำเป็นน้ำส้มผลิตภัณฑ์จากต้นตาลโตนดค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็นำหม้อใส่น้ำ ใส่เครื่องสมุนไพรค่ะ ข่า ตะไคร้ ขมิ้น นะคะ ต้มให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำเดือดดีแล้ว เราก็จะตั้งกระทะอีกกระทะหนึ่งนะคะ ใส่น้ำต้มให้เดือดให้เดือดค่ะ เพื่อที่จะลวกปลาให้สุกเล็กน้อยนะคะ วิธีการนี้เราก็จะทำให้ต้มส้มของเราไม่มีกลิ่นคาวปลาค่ะ เมื่อปลาสุกเล็กน้อย เราก็จะตักปลาจากในกระทะที่ลวกไปใส่ในหม้อแกงนะคะค่ะ เมื่อน้ำแกงเดือดดีแล้ว ต่อไปเราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่เกลือค่ะ น้ำปลา น้ำส้มตาลโตนด น้ำมะนาวค่ะ อันนี้น้ำน้อยไปเราก็เติมน้ำลงไปได้อีกนะคะ ปรุงรสให้มีรสเปรี้ยวรสเค็มค่ะ เมื่อปลาสุกดีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ และพริกขี้หนูบุบค่ะ ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะคะ รับประทานร้อนๆซดน้ำแซ่บชื่นใจเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ